จริง ๆ แล้วปัญหาอาจจะไม่ใช่ตัวบุคคล อาจจะไม่ใช่เจ้านายหรือเพื่อนร่วมงาน
อืม อืมๆ
แต่ว่าเป็นระบบของออฟฟิศนี่แหละ ไม่ค่อยให้ความสำคัญกับคนที่เก่ง แต่ว่าจะเห็นความสำคัญกับคนที่ present เก่ง
อ๋อ อืม
มากกว่า
อืม
คนที่ทำงานมาอย่างตั้งใจก็จะรู้สึกว่าถูกมองข้ามหรือถูกด้อยค่าไป
เออเราว่าใครเจอแบบนี้ก็คงเซ็งนะคือมันไม่ได้แปลว่าคนในนั้นไม่ดีอะมันเป็นเพราะระบบมันไม่ได้แข็งแรงอะ
อืมอืม
มันไม่ได้ทำให้คนที่แบบเขาได้ทำงานเป็นคนลงมือลงแรงถูกมองเห็น
อืม
ถูกชื่นชมหรือว่าได้ reward อะไรใครเป็นแบบนั้นบ่อยๆมันก็คงไม่อยากอยู่แล้วคงไม่มีความสุขอะเนาะพอมันไม่ได้มีระบบหรือมีกฎเกณฑ์อะไรที่มันชัดเจนบอกว่าอันนี้คือโอเคอันนี้ไม่โอเคพอเราเจออะไรมันไม่โอเคเกิดขึ้นซ้ำๆซ้ำๆเราก็ไม่รู้เรา
อืม ยังไง <chuckles>
ต้องมาแก้ปัญหารายวันหน้างานตลอดเวลาด้วยปัญหาซ้ำๆการเจอปัญหาเดิมๆซ้ำๆเป็นหนึ่งในปัจจัยการมี
อืม อืม
burnout นะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้แปลว่าเกี่ยวกับคนเสมอไปเพราะมันไม่มีระบบที่ทำให้ปัญหาเดิมที่มันเคยเกิดอ่ะมันไม่เป็นปัญหาคือระบบมันไม่ได้ถูกพัฒนาหรือ
อา ใช่ อืม
improve หรือว่า refresh ใหม่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันก็อาจจะทำให้คนอ่ะ
อืมอืม
burnout ได้เหมือนกัน
อืม